เจริญพรเนื่องในเทศกาลที่จะขึ้นปีใหม่ปีนี้ ก็จะขอพูด ให้คติเตือนใจสักนิดหนึ่งว่า เรื่องที่ผ่านผ่านมาทั้งหมด ให้มันผ่านไป แล้วก็ คิดเอาเรื่องใหม่ๆเข้ามา สิ่งที่คนไม่เคยคิดเลยก็คือ สร้างศัตรู ให้เป็นมิตร อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว แล้วเราจะมีความสุขตลอดกาล อย่างครอบครัวนี่ก็คือองค์กรต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหนก็ตาม ลองกลับมาคิดดูว่า ถ้าหากเรามี แขนมีขา ไม่ ปกติ ในข้างใดข้างหนึ่ง เราจะได้ใช้งานได้สมบูรณ์ไหม ถ้าหากเรามีแขนมีขา ที่ปกติ มีเรี่ยวมีแรงพอ เราก็เดินปกติไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ฉะนั้นในองค์กรต่างๆนั้น เราจะทำยังไงที่ ให้ ความร่วมมือซึ่งกันและกัน ในการทำกิจการงานบ้านงานเมืองต่างๆถ้าแต่ละที่ มีความใกล้ชิดซึ่งกันและกัน ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกัน ขาดเหลืออะไรก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ความสุขก็จะมีไปตลอดกาล ระหว่างพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายต่างๆถ้าเป็นองค์กรของครอบครัว ถ้าเป็นองค์กรในหน้าที่การงานต่างๆก็ ให้ลองคิดดูว่า ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งไม่สมบูรณ์ อย่างแขนขาเราก็เคยเห็นคนที่ แขนขาไม่สมบูรณ์ เวลาเดินเวลาอะไรก็ตามมันจะไปไม่ไม่เท่ากันนั่น ฉะนั้นคนที่ มีความ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่องค์กรเล็ก ถ้าเราช่วยกัน มันไม่หนักงานในองค์กรต่างๆแต่ถ้าหากมันหนักก็เพราะเหตุที่ว่า มันไม่ได้หนักที่งานมันหนักที่คน